สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ดูบอลสด ดูบอลไทย U17 วันนี้ไทยพบเกาหลีใต้ ลิ้งค์ดูบอลไทยออนไลน์ ถ่ายทอดสดบอลไทย U17 วันนี้ บอลไทย U17 ถ่ายช่องไหน จากที่ก่อนหน้านี้บอลไทย U17 เอาชนะเยเมนมาได้ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี รอบสุดท้ายกลุ่ม A นัดที่ 3 ซึ่งทั้งสองทีมต่างก็เก็บ 6 คะแนนเต็ม ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายแน่นอนแล้ว ทำให้เกมนี้เป็นการตัดสินแชมป์กลุ่ม เกมที่ผ่านมาทีมชาติไทยต้องทำเกมนานกว่า 90 นาที กว่าจะได้ประตูนำและเป็นประตูชัยเดียวในเกม ซึ่งได้มาช่วงทดเวลาเจ็บจากลูกฟรีคิกทีมชาติไทย U17 มาได้ประตูออกนำจากจังหวะที่ชนสร โชคลาภเปิดให้ธนกฤษ ล้อมนาคโขกเข้าไปให้ทีมชาติไทย U17 นำ 1-0 เกมต่อไปทีมชาติไทย U17 ที่เป็นแชมป์กลุ่ม A จะพบกับเกาหลีใต้รองแชมป์กลุ่ม B ที่ประทุมธานีสเตเดียมในวันที่ 25 มิถุนายน 2566 เวลา 21 นาฬิกาถ่ายทอดสดทาง True ID โดยเกมนี้หากทีมชาติไทย U17 เอาชนะได้ จะได้รับสิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลเยาวชนโลกทันที แฟนบอลที่สนใจสามารถซื้อบัตรเข้าชมผ่านออนไลน์ที่เว็บไซต์ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ หรือซื้อหน้าสนามในวันแข่งขันสนามปทุมธานีสเตเดียม ราคา 100 บาท 120 และ 150 บาท หรือดูถ่ายทอดสดบอลไทยวันนี้ได้ที่ลิ้งค์ด้านล่างได้เลยจ้า ส่วนวันนี้ 25 มิถุนายน 2566 ไทยพบเกาหลีใต้ เวลา 21 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ